บิวตี้ ศุภิสราอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ขึ้นแท่นนางเอกป้ายแดง พร้อมเผยสถานะแฟนหนุ่ม เซียน กรฟ้า สร้างความฮือฮาให้แฟนคลับไม่น้อยเมื่อบิวตี้ ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล มิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ประกาศอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการ หลังทำหน้าที่ได้อย่างสง่างามตลอดช่วงที่ผ่านมา พร้อมเปิดใจถึงก้าวใหม่ในชีวิต ที่กำลังขยายบทบาทสู่เส้นทางธุรกิจเสริมความงามเต็มตัว
บิวตี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูเชียร์หนูตลอดระยะเวลาการประกวด แล้วก็ อนาคตเส้นทางต่อไปของหนูเนาะก็ไปเป็น ดาราสาว <laughs> ก็ฝากติดตามหนังหนูด้วยนะคะ ซีรีส์เวนคืนเนาะน่าจะออกประมาณเดือนหน้านะคะ รอชมกันด้วยนะคะ จริงๆจะบอกว่าผ่านใครที่ผ่านเวทีมิสแกรนด์มาได้คือ เก่งสุดๆ คือยอมรับเลยว่าทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตค่ะ คุณแม่ผู้จัดการแอบกระซิบว่าเออไปเป็นดาราสาวดีกว่าลูกแต่ว่า
อืม
ลูกอาจจะขัดขืน ลูกอยากจะเป็นนางงามอีกสักครั้งก็ต้องรอติดตามนะคะ
อืม
ก็ ดีใจครับเห็นก็ภูมิใจแทน ก็คุ้มค่าเหนื่อยครับผม ก็เหมือนมีช่อดอกไม้เล็กๆน้อยๆให้เป็นกำลังใจด้วย แทนคำ
จริงๆชอบในบทบาทเขาเป็นนางงามหรือกับดาราไหนชอบแบบบทบาทไหนมากกว่ากัน
ก็ถ้าเป็นบิวตี้ต้องชอบหมดอยู่แล้วนะ
เออ
ไม่น่าเฟื่อนเลยครับตอนนี้
เออยังไงล่ะตอบตอบให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหมจะได้เขียนข่าวถูก
ไม่น่าจะเฟื่อนแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าเขียนข่าวเขียนเขียนเป็นแฟนเลยก็ได้ครับผม
เออ
อย่างนี้เวลาเข้าเข้าเล่นละครด้วยกันอย่างนี้เขินกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บางซีน แต่ว่าจริงๆมันมันไม่มีเวลาให้เขินหรอกมั้งก็เก่งอะเก่งที่เป็นเอ่อ หนูจะเล่นได้หรือเปล่า <laughs> จริงๆเวนคืนมันจะเป็นหนังแบบว่าออกสยองขวัญหน่อยเนาะอาจจะไม่ได้แบบว่ามีกุ๊กกิ๊กกักก๊กอะไรเยอะแยะนะคะ ก็วันนี้วันเกิดพี่เซียนด้วยเนาะก็อาจจะไปทานข้าวกันค่ะครอบครัว
อืม
สุขสันต์ <laughs> อุ๊ย
อื ม
ไปที่ไหนคะไปด้วยได้ไหมคะ
ไปได้คุณแม่เชิญนะ
เอาไปไปไปที่ครอบครัวใช่ไหมคะ
เอ่อ พี่ๆก็คือครอบครัวของหนู
เอ
ขอ
เออ
อ
ย้อนหน่อยสิว่าตอนเราคบกันอะไรเงี้ยใครขอก่อนหรือว่าเอ้ยมองหน้ากันใช่เลยจับมือเป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆว่าทุกอย่างคือจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะแม่แม่สื่อเหรอ
เออก็คือแม่โย
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นแม่สื่
<laughs> บอกแม่โยเป็นแม่สื่อค่ะ
อ
เออเออเออ
จริงๆก็คือรู้จักกันก็คือผ่านแม่โยใช่
เออ อยากทราบว่าเป็นแฟนกันแล้วเราไปเล่นละครหรือว่าเล่นละครแล้วก็เพิ่งมาเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็มาเล่นละครครับ
อืม จริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นคู่รักที่เสริมการทำงานเสริม
อืม
เออโง่เฮงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรื่องดวงอะไรด้วยใช่ไหมคะ
มาวันแรกก็คือโดนทักโหงวเฮ้งเลย
ใช่ไหม หรอ
ใช่
ทักคืนทักทั้งคู่อะไรอย่างงี้
เข้ากันไหมวันเกิดวันอะไรลูกใครจะ
เออ
คือเอาดวงเอาดวงไปดู
ใครจะหนุนดวงใคร เออ
ใครใครเอาไปดู
คือเราเรา
คุณพ่อคุณแม่นี่กับนี่ค่ะเออมีคนเช็ค
มีคนเช็คครับมีคนเช็ค
อ๋อคือผู้ใหญ่อะไปเช็คดวงของเราสอง
<laughs>
เออ
ผู้ใหญ่คือเอาเอาดวงวันเกิดไปเช็คก่อนเลยว่าดวงหนุนกันไหมอะไร
สรุปเข้ากันไหมคะ
ก็เข้ากันได้
เออ
อ่าหนุนกันอะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มทำร้านเล็บแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนาะก็ไปเปิดตัวก็เป็นร้านเล็บค่ะ ใช่ ไปทำกันเยอะๆนะคะ จะได้รวยไวๆ
เออ
ส่วนตัวธุรกิจที่บ้านมากกว่า
อื
ทำธุรกิจที่บ้านมากกว่า
ก็คือก็คือดูแลธุรกิจที่บ้าน
แล้วอาจจะมีเรื่องธุรกิจในวงการบันเทิงอะไรก็ต้องรอดูว่าผู้จัดการจะหาอะไรมาให้ทำบ้างดีกว่า
เออเออเออ
support ทุกเรื่องครับแล้วแต่เลยว่าเขาจะเลือกยังไง support อยู่แล้ว
อ๋อ
โรทูหรือแมรี่คะ
อ่า
Say yes อะ
ฉันว่าแมรี่เลยไม่ต้องมาพูดแล้วเออ
อ่ะอ่ะขอซีนหวานๆนิดนึงอยากจะบอกอะไรกับพี่เซียนบ้าง
อ่ะถามถึง เออ
ค่ะก็ <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดพี่เซียนด้วยเนาะก็ขอให้
ไม่บอกเขาสิมองตาเขาด้วย
<laughs> ค่ะว่าวันนี้วันเกิดพี่เซียนด้วยเนาะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันค่ะแล้วก็ เอ่อไม่พบเจออุปสรรคอะไรใดๆในชีวิตเนาะก็อยู่เคียงข้างกันไปเรื่อยๆค่ะก็เรื่องทั่วไปแหละค่ะแต่ว่าเราก็คือคือคู่เราอะคุยกันอยู่แล้วเราปรับกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะใช่เพราะเราคุยกันทุกอย่าง
อ่ะ
ตั้งแต่คบกันมาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยบิวส่วนใหญ่เหมือนเป็นฝั่งผมมากกว่าที่น่าเป็นห่วง <laughs> น่าจะมีหลายเรื่องมากกว่าบิวก็คอย support อะไรอยู่เสมอครับผม
ค่ะ
เออ ฝากถึงละครหน่อยดีกว่าเห็นว่าใกล้ on air แล้วทางช่องวันใช่ไหมคะ
อื ม ใช
เรื่องอะไรนะคะ
่ เวรคืนค่ะก็
เวรคือ
มีนักแสดงเก่งๆเนาะนำหลายท่านเลยก็ไม่ว่าจะเป็นพี่บีน้ำทิพย์เนาะดีเจแมนพี่ป๋องหรือว่านักแสดงอีกหลายๆคนเลยแล้วก็มีบิวตี้กับพี่เซียนนะคะ <chuckles> อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องเวรคืนกันเยอะๆเพราะว่าตั้งใจถ่ายมามากเลยเราก็เรียนการแสดงกันหนักด้วยก่อนที่เราจะไปถ่ายนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าเนาะ เราจะได้รับชมกันแล้ว
ก็ฝากด้วยนะครับเรื่องเวรคืนนั่นเป็นครั้งแรกเลยที่เข้าวงการมาได้ประมาณ เดือนสองเดือนแล้วก็
เออ
โดนจับไปถ่ายเลย
เออ เออเออเออ
ก็พยายามเต็มที่แล้วครับผม
อืม
ฝึกการแสดงแสดงอะไรก็มาระยะหนึ่งแล้ว ฝากด้วยนะครับผม
ปิดกล้องยังคะเรื่องนี้
เห็นพ่วงกับพ่วงกับชงไอ้พ่วงกับ ชงว่าหลังๆเริ่มเล่นดีขึ้นอะไรอย่างนี้รู้สึก
เออ
ค่ะ
ก็
ไงคะ
ค่อยๆพัฒนาครับเพราะตอนแรกไปค่อนข้างตื่นเต้นอยู่
เออ
พอสมควรเลย
ก็ไปเจอตัวแม่ด้วยเนาะพี่บีน้ำทิพย์เนาะ
เพราะว่าเราใหม่เนอะ
แต่พี่บีนิสัยนิสัยดีครับพี่เขาคอย support อยู่
เขาก็สอนในเรื่องการแสดงเราด้วย
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
สอนกันหน้าฉากเลยพี่บี
อ๋อ
ก็อันนี้ปิดกล้องยังคะ
<laughs>
ยังค่ะ
ยังครับยัง
ยังค่ะ
โอเคนะ
โอ มีเรื่องอื่นก็สามารถติดต่อได้เนาะเรื่องหน้าตบจูบอะไรเงี้ยได้เนาะ
ใช่ ได้
รีบได้เลยนะบิวตี้
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ